เราวันนี้ครับเรามาอยู่กับหนึ่งในนักเตะที่ผู้คนในเกมนี้เนี่ยมีความต้องการในตัวเขาเนี่ยในระดับที่สูงเลยนะครับ เพราะว่า ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะในระดับสโมสรนะครับหรือว่าในระดับทีมชาตินะคือมันโดดเด่นเกินอายุนะครับเออทั้งทั้งที่เขาเนี่ย อายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นนะเออซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ของดาวรุ่งนะครับ แต่ว่า สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยมันโดดเด่นเกินอายุจริงๆนะพูดแค่นี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเป็นใครนะนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับซึ่ง สัปดาห์นี้เนี่ยเขาก็มาในเวอร์ชันของ Player of the Week นะ และผมเนี่ยได้ลองเล่นดูแล้วนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่านี่มันของดีชัดๆเลยนะ สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยเนาะและวันนี้ครับ เรามาอยู่กับการรีวิว J.Bellingham นะครับในเวอร์ชันของ Player of the Week นะหรือว่าเวอร์ชันของทีมชาตินั่นเองนะครับก็ ก็สุ่มได้มานะก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับเออส่วนใครที่กำลังลังเลนะเออลังเลอยู่ว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะครับก็สามารถดูรีวิวนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจของคุณได้นะครับพูดอย่างกับขายของเลยนะอ่ะแล้วก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันหน่อยนะเออผมขอสัก สิบไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะ มาเรามาดูค่าพลังของเขาก่อนนะครับ playstyle เนี่ยเป็น box to box เนาะก็เป็นแบบนี้ทุกเวอร์ชันนะครับสำหรับ playstyle ของเขานะ ส่วนสไตล์ข้างในก็ประมาณนี้นะครับอืม ไม่สามารถอัปเกรดได้นะก็การเลี้ยงบอลของบอลก็โอเคนะครับแต่ว่าการเลี้ยงบอลมันเจ็ดสิบเก้าเองนะเออมันไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะครับ การส่งบอลนะครับส่งสั้นเนี่ยแปดสิบห้านะส่งไกลเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเองนะครับ การจบสกอร์เจ็ดสิบหกนะครับก็ดูดีนะเออดูดีกว่าเวอร์ชันอื่นๆนะครับลูกโค้งเจ็ดสิบเอ็ดนะ การมีส่วนร่วมกับเกมรับนะครับเจ็ดสิบแปดนะ tackling ก็แปดสิบสี่นะครับความดุดันแปดสิบสามนะ การช่วยเกมรับก็เจ็ดสิบห้านะครับเออก็โอเคนะครับโดยรวมของเกมรับนะในของตัวเลขนะครับเออ ส่วน speed ก็แปดสิบสองนะครับเออ speed ต้นเจ็ดสิบแปดเองนะ chest power แปดสิบสองนะครับ jump เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดนะเออการไม่ใช่การเนี่ยความแข็งแกร่งนะครับแปดสิบสองนะแล้วก็ balance แปดสิบสามนะครับ stamina ที่เก้าสิบเอ็ดเลยนะสูงมากนะครับ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้ได้ดีมากนะครับ very high เลยนะ ส่วน skill ก็มีประมาณนี้ครับมี double touch นะครับแล้วก็ skill ยิงแล้วก็ skill ส่งนะครับแล้วก็ skill ของเกมรับนะครับ track back นะ ก็ดูดีนะครับดูดีมี skill ยิงมี skill เลี้ยงบอลด้วยนะก็โอเคนะครับ อืมก็ดูดีในระดับหนึ่งนะเออ ส่วนค่าพลังสูงสุดก็จะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับก็ประมาณนี้นะเออเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับว่า J.Bellingham ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะ เก่งหรือแตกต่างกับเวอร์ชันอื่นๆยังไงบ้างนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว J.Bellingham ในเวอร์ชันของ Player of the Week นะครับและก่อนที่จะไปดูรีวิวกันเนี่ยก็ต้องบอกเหมือนกันทุกคลิปเลยนะครับว่าการรีวิวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าหากไม่ตรงกับใครเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดต่างความรู้สึกนะนะ มาเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับผมขอพูดถึงเรื่องแรกนะนั่นก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับเออการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ดีนะเอออยู่ในระดับที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหลบศัตรูหรือว่าการเลี้ยงบอลขึ้นทำเกมอะไรเงี้ยเออคือเขาทำได้ดีนะครับ แต่ครับเออมันมีแต่นะคือ ผมติดอยู่สองอย่างนะครับสำหรับการเลี้ยงบอลของเขานะคืออย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือความแข็งแกร่งของเขานะเออความแข็งแกร่งของเขานะคือมันก็ไม่ได้น้อยนะเออแปดสิบสี่ แปดสิบห้าเลยครับเออมันไม่ได้น้อยนะแต่ว่าพอเล่นจริงๆเนี่ยเออเวลาโดนกระแทกหรือว่าโดนเข้าปะทะบางทีเนี่ยคือมันเสียบอลแบบง่ายแบบเสียบอลง่ายเกินเลยนะครับคือแบบ เออคือเออเสียบอลง่ายเกินอ่ะคือมันไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะแบบโดนกระแทกทีใช่ไหมเออมันก็แบบมันก็ยังมีทรงที่สามารถจะครองบอลได้อยู่ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยแบบโดนเข้าปะทะทีเนี่ยคือแบบเอาเสียบอลไปเลยคือเสียบอลแบบง่ายๆไปเลยนะครับคือแบบหมดโอกาสที่จะเลี้ยงบอลได้ต่อเลยนะเอออันนี้คือผมที่คืออันนี้คือที่ผมเจอนะครับ อย่างที่สองครับนั่นก็คือการเลี้ยงบอลนะหรือว่า dribbling นั่นเองนะครับเออซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่า dribbling ของเขามันอยู่แค่เจ็ดสิบเก้าเองนะซึ่งผมมองดูแล้วว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอได้จริงๆมันก็ไม่ work จริงๆนะเออในในบางจังหวะนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นบ่อยนะคือแบบ เวลาเราเลี้ยงแล้วเราใช้ skill อะไรเงี้ยคือจู่ๆบอลมันก็ห่างตัวเกินไปเออแล้วก็ทำให้เสียบอลไปเลย ไอจังหวะแบบนี้คือผมเจอบ่อยมากนะครับคือบอลมันไม่ค่อยติดเท้านั่นแหละเออ คือแบบโอ้โหบางทีผมใช้ double touch อะไรเงี้ยจู่ๆบอลมันก็หลุดจากเท้าไปคือแบบผมงงมากเลยนะคือแบบ แล้วมันมันควรจะได้ไปต่อนะแต่แบบเออบอลมันหลุดเท้าแบบโอ้โหมันมันง่ายเกินไปนะครับเออผมก็เลยมองว่านั่นแหละมันติดตรง dribbling ด้วยนะเออการเลี้ยงของเขามันอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเองนะครับเออมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเออผมลองไปเทียบกับเวอร์ชันอื่นมาแล้วแหละเออเวอร์ชันนี้เนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะในเรื่องของ dribbling หรือว่าการเลี้ยงบอลนะครับแต่ว่า โดยรวมมันก็อยู่ในระดับที่ดีนะเพราะว่าไอ้สองอย่างที่ผมติดเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดบ่อยๆนะครับคือมันเกิดแค่บางจังหวะเท่านั้นนะเออมันไม่ได้เป็นบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งมันแล้วแต่สถานการณ์นะแล้วก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะการเลี้ยงบอลของบอลก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ และเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือการส่งบอลนะไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลสั้นหรือว่าการส่งบอลยาวนะครับซึ่งโดยรวมผมมองว่าอยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนะเออผมขอพูดถึงการส่งบอลสั้นกันก่อนนะครับการส่งบอลสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลเพื่อทำเกมการชิ่งหนึ่งสองนะหรือว่าการแทงทะลุช่องให้เพื่อนในระยะสั้นๆอะไรเงี้ยเอออันนี้คือเขาก็ทำได้ดีนะครับส่วนการส่งบอลยาวนะอันนี้ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคือ เอ่อถามว่ามันส่งได้ไหมมันก็ส่งได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีความแม่นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะในลูกส่งของเขานะครับเออหรือว่าการเปิดบอลอ่ะเออเปิดบอลก็ทำได้ใน ระดับที่ปกตินะเออมันไม่ได้แม่นนะครับแล้วก็มันไม่ไม่ได้มีประสิทธิภาพอ่ะเอออย่างที่ผมบอกนะครับเออสำหรับการส่งบอลยาวนะ แต่โดยรวมมันก็ใช้ได้นะครับเออมันก็ใช้ได้นะในบางจังหวะนะเออแต่จะให้แบบจังหวะแบบเฉียบขาดอะไรเงี้ยคือมันทำไม่ได้นะครับสำหรับการส่งบอลยาวนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการส่งบอลนะก็โดยรวมก็อยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนะครับ เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์นะเออการจบสกอร์แล้วก็การยิงนะ การจบสกอร์เดี๋ยวผมให้อยู่ในระดับที่ เออที่ดีนะเอออยู่ในระดับที่ดีนะครับเออ อยู่ในระดับที่ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันคมนะเออถ้ามันมีโอกาสได้ยิงมันก็ยิงได้นะครับเออโอกาสการเป็นสกอร์มันก็สูงไงเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าถามเรื่องความคมอะไรเงี้ยคือมันไม่ค่อยคมขนาดนั้นนะครับเออมันก็คมในระดับหนึ่งอะแต่มันจะให้คมแบบยิงคมเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้นะเออเขาเป็นกองกลางนะครับค่อนค่อนข้างที่จะที่จะเด่นในเรื่องการเลี้ยงบอลแล้วก็การส่งบอลมากกว่านะเออส่วนการจับสกอร์ก็อยู่ในระดับที่ดีแต่เอออย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่ามันไม่ได้คมมากนะ ส่วนการยิงนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบเขตโทษนี่ก็ทำได้ดีนะโดยเฉพาะการยิงนอกกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยมีน้ำหนักแล้วก็มีความแม่นยำในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าดูดีนะครับสำหรับการ ยิงบอลในนอกกรอบเขตโทษนะก็ประมาณนี้เนาะเออสำหรับการจบสกอร์แล้วก็การยิงนะครับก็อยู่ในระดับที่ดีนะ เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของเกมรับนะเออเกมรับของเขาเนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลการเข้าปะทะการเข้าสกัดการเทคตัวแย่งโมงเอออะไรแบบนี้หรือว่าการช่วยเกมรับเออเวลาโดนบุกสวนกลับอะไรเงี้ยเออเขาก็คอยซอสเพื่อนหรือว่าคอยเข้าปะทะให้เพื่อนเสมอนะคือก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ ที่มันอยู่ในระดับที่ดีแต่เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขานะเออคือความแข็งแกร่งในเกมรับนะคือมันดีนะเออแต่พอไปเล่นเกมรุกเนี่ยคือแบบไม่ได้เรื่องเลยนะเออเออโหที่เล่นเกมรับนี่คือแบบวิ่งเข้าใส่เออวิ่งเข้าใส่เพื่อนตลอดนะครับคือมันดีนะเออมันก็อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับเออความแข็งแกร่งของเขามันมีประโยชน์มากนะในเกมรับพอเกมรุกนี่แบบแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับก็นั่นแหละ ก็โดยรวมนะครับเกมรับเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีนะ เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของความเร็วนะความเร็วเนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ดีนะเออแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบตรงสปีดต้นนิดหนึ่งนะเวลาออกตัวแบบวิ่งไปแย่งบอลหรือว่าวิ่งไปเก็บบอลอะไรเงี้ยเออก็อาจจะเสียเปรียบตรงนี้นิดหนึ่งนะเวลาออกตัวนะครับแต่พอเขาได้วิ่งเนี่ยเออมันเร็วไหมมันก็เร็วในระดับหนึ่งนะคือมันไม่ได้เร็วมากนะก็อาจจะทำให้ เสียเปรียบบ้างในบางทีแล้วก็อาจจะทำให้ได้เปรียบบ้างในบางทีนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของจังหวะด้วยนะครับเออแบบบางจังหวะนะเอาอาจจะดีกว่าเราก็อาจจะได้เปรียบนะแต่แบบบางจังหวะเราอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับเออมันแหละก็ประมาณนี้นะเออสำหรับเรื่องของความเร็วนะครับก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องสมดุลเนาะหรือว่าเรื่อง balance แล้วก็เรื่องของความอึดนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่อง balance ก่อนก็แล้วกันนะเออ balance เนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนะเออคืออยู่ในระดับที่ปกตินะก็คือเรื่องของเกมรุกเนาะเออเวลาโดนชนอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะล้มง่ายไปนิดนึงอ่ะเออคือแบบเออมันเสียหลักง่ายไปนิดนึงนะครับเออเวลาเกมรุกนะแต่พอเกมรับเนี่ยครูโอ้โหคือแบบมันดีซะเหลือเกินนะโดนชนเท่าไหร่ก็แทบจะไม่ล้มเลยนะครับคือเออมันมันดีอย่างนั้นเลยนะคือแบบมันคนละขั้วกันเลยอะเข้าใจใช่ไหมเออคือมันดีไม่เท่ากัน <laughs> เกมรับเออมันโคตรดีเลยนะครับเออในเรื่องของ balance ท่าทางอะไรเงี้ยเออคือมันดีมากแต่ว่าพอเกมรุกแหละโดนชนทีแหละคือแบบโอ้โหเสียหลักง่ายเกินไปนะครับเออแต่ว่าท่าทางการวิ่งท่าทางการยิงท่าทางการส่งบอลอะไรเงี้ยก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับเออมันไม่ได้กุกกักกึกกักเกินไปนะก็ก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับเออในเรื่องของ balance นะเออส่วนส่วนเรื่องของความอึดนะความอึดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเออวิ่งได้แบบเต็มเกมเก้าสิบนาทีครับวิ่งแบบไม่หยุดเลยก็ได้นะเออเพราะว่าความอึดของเขามันอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลยนะครับถือว่าอึดมากนะครับเอออยู่ในระดับที่โคตรดีเลยก็ว่าได้นะในเรื่องของความอึดนะครับคือไม่ต้องห่วงนะว่าจะวิ่งได้เต็มแบบเก้าสิบนาทีหรือเปล่าคือวิ่งได้เต็มเก้าสิบนาทีแน่นอนนะครับคือเล่นได้เต็มเกมแน่นอนนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเอ่อ J.Bellingham ในเวอร์ชันของ Player of the Week นะก็ถ้าใครชอบนะก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันหน่อยนะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือพูดไม่ชัดนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย